Hello everyone. Today I would like to talk lesson 1 part A My routine. Routine นะครับ หมายความว่า routine หรือกิจวัตร ซึ่งคือกิจหรือสิ่งที่ทำเป็นประจำ เช่น a daily routine แปลว่ากิจวัตรประจำวัน ซึ่งคือสิ่งที่ทำอยู่เป็นประจำทุกๆวันนะครับ หรือ a work routine หมายความว่างานประจำหรือกิจวัตรของงาน ซึ่งงานที่ทำอยู่เป็นประจำนะครับ ตัวอย่างนะครับ Walk the dog is part of my morning routine. อธิบายหรือแปลว่า พาหมาเดินเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรตอนเช้าของฉัน Grandma get upset if I change her routine. อธิบายหรือแปลว่า ยายของฉันจะโกรธถ้าฉันไปเปลี่ยนกิจวัตรของเธอ Exercise has become part of my daily routine. อธิบายหรือแปลว่า การออกกำลังกายได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของฉันนะครับ การอ่านเวลาแบบที่ 1 นะครับ AM หรือ PM การอ่านเวลาแบบนับ 12 ชั่วโมงมาจากภาษาละติน AM นะครับก็คือ Ante Meridiem หรือ before noon หลังเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน หรือ 0 นาฬิกาถึง 11:59 นาฬิกานะครับ PM ก็คือ post meridian แปลว่า afternoon หลังเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน หรือ 12 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา59 นาทีนะครับ แบบที่ 2 นะครับ ใช้ o'clock ย่อมาจากวลีว่า of the clock สำหรับบอกเวลาที่ไม่มีเศษนาที คือเวลาที่เข็มยาวชี้เลข 12 ตัวอย่างนะครับ 6 นาฬิกา เราก็จะอ่านว่า 6 o'clock 12 นาฬิกา เราก็จะอ่านว่า 12 o'clock ดูจากรูปตัวอย่างนะครับ เข็มสั้นชี้ที่เลข 9 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เราก็จะอ่านว่า it's 9 o'clock การอ่านเวลาที่มีเศษเป็นนาทีมี 2 ลักษณะนะครับ ได้แก่ American English หรือแบบอเมริกัน British English หรือแบบอังกฤษนะครับ American English หรือแบบอเมริกานะครับ อ่านเลขชั่วโมงตามด้วยเลขนาทีนะครับ ตัวอย่าง 4 นาฬิกา 30 นาที หรือ 16 นาฬิกา 30 นาที ก็จะอ่านว่า it's 4:13 ดูจากในรูปนะครับตัวอย่าง เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 6 เราก็จะอ่านว่า it's 4:30 การอ่านเวลาแบบ British English นะครับ หรือแบบอังกฤษจำนวนนาทีขึ้นก่อนนะครับ ตามด้วยคำว่า past หรือ to และต่อด้วยเลขชั่วโมง โดยใช้คำว่า half แทนเวลาครึ่งชั่วโมง quarter แทนเวลา 15 นาที British English แบบอังกฤษโดยการใช้ past นะครับสำหรับเวลาที่ผ่านชั่วโมงมาแล้ว แต่ไม่เกิน 30 นาที หรือ 1 นาทีถึง 29 นาที ใช้โครงสร้างประโยชน์ it บวกนาที บวก past บวกชั่วโมงที่แล้ว หรือก็คือผ่านมาจุดจุดจุดนาทีจากจุดจุดจุดโมงนะครับ หรือดูจากตัวอย่างในรูปนะครับ เข็มสั้นชี้ที่เลข 7 เข็มยาวชี้ที่เลข 4 นะครับ It's 20 past 7 นะครับ British English แบบอังกฤษนะครับ การใช้ to นะครับสำหรับเวลาที่ผ่านชั่วโมงมาแล้ว และเกิน 30 นาที หรือ 31 ถึง 59 นาที ใช้โครงสร้างประโยชน์ it บวกนาทีที่เหลือก่อนถึงชั่วโมงถัดไป บวก to บวกชั่วโมงถัดไป อีกจุดจุดจุดนาทีจะจุดจุดโมงนะครับ ดูจากรูปตัวอย่างนะครับ เข็มสั้นชี้ที่เลข 4 เข็มยาวชี้ที่เลข 11 นะครับ ก็อ่านว่า it's five to four หรือก็คืออีก 5 นาทีจะถึง 4 โมงนะครับ เราก็มาทบทวนการอ่านเวลาแบบอังกฤษกันครับ ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 12 นะครับ เราก็จะมีคำว่า o'clock หรือ it o'clock ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 1 นะครับ 5 นาทีนะครับ เราก็จะอ่านว่า it's five past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 2 นะครับ หรือ 10 นาที เราก็จะอ่านว่า it's ten past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 3 นะครับ หรือ 15 นาทีนะครับ ก็จะมีคำว่า quarter ครับ เราก็จะอ่านว่า it's quarter past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 4 นะครับ หรือ 20 นาที เราก็จะอ่านว่า it's 20 past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 5 25 นาทีนะครับ เราก็จะอ่านว่า it's 25 past ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 30 นะครับ ซึ่งคือ 30 นาที เราจะมีคำว่า half นะครับ ซึ่งเราจะอ่านว่า it's half past ถ้าเข็มยาวนะครับ ชี้ที่เลข 7 หรือ 35 นาทีนะครับ เราจะอ่านว่า it's 25 to หรืออีก 25 นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไป ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 8 นะครับ หรือ 40 นาที เราก็จะอ่านว่า it's 20 to หรืออีก 20 นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไป ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 9 คือ 45 นาที เราก็จะอ่านว่า it's quarter to หรือก็คืออีก 15 นาทีนะครับ ก็จะถึงชั่วโมงถัดไป ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 10 นะครับ หรือ 50 นาที ก็จะอ่านว่า it's ten to อีก 10 นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไป ถ้าเข็มยาวชี้ที่เลข 11 นะครับ หรือ 55 นาที ก็อ่านว่า it's five to อีก 5 นาทีจะถึงชั่วโมงถัดไปนะครับ ครับ การถามเวลาในประโยคภาษาอังกฤษนะครับ คือการใช้ประโยคนี้นะครับ คือ What time is it? What time is it? ซึ่งก็คือนี่เป็นเวลาอะไร หรือนี่กี่โมงแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งคำนะครับ ก็คือ What the time? What the time? นี่เป็นเวลาอะไร กี่โมงแล้วนะครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกถามตอบเวลาค่ะ แบบไม่มีเศษนาทีนะคะ ตัวอย่างเช่น What time is it? It's 1 o'clock. It's 1 a.m. It's 1 p.m. What time is it? It's 2 o'clock. It's 2 a.m. It's 2 p.m. What time is it? It's 3 o'clock. It's 3 a.m. It's 3 p.m. What time is it? It's 4 o'clock. It's 4 a.m. It's 4 p.m. ต่อไปจะเป็นการนับเวลาแบบมีเศษนาทีนะคะ ตัวอย่างเช่น What time is it? It's 5 past 6. It's 6:05. What time is it? It's 10 past 11. It's 11:10. What time is it? It's quarter past 8. It's 8:15. What time is it? It's 25 past 9. It's 9:25.
Hello everyone, my name is Thiraphat Nathom. Today is a daily routine. ครับวันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องของ daily routine นะครับ กิจวัตรประจำวันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาดูประโยคกันเลยนะครับ ครับคำแรกนะครับก็คือ wake up W A K E U P wake up ตื่นนอนนะครับ ครับต่อไปนะครับ make the bed make the bed M A K E T H E B E D make the bed เก็บที่นอนนะครับ ครับต่อไปนะครับ T A K E A S H O W E R take a shower ก็คืออาบน้ำนะครับ take a shower ครับคำต่อไปนะครับ brush teeth B R U S H T E E T H brush teeth แปรงฟันนะครับ S H A V E shave โกนหนวดนะครับ shave โกนหนวดครับ G E T D R E S S E D get dressed get dressed แต่งตัวนะครับ ผู้หญิงหลายๆคนก็น่าจะชอบนะครับ แต่งตัวผมว่า ต่อไปนะครับ Put on makeup P U T O N M A K E U P put on makeup แต่งหน้านะครับ นี่ก็สำหรับผู้หญิงนะครับ ที่ชอบแต่งหน้านะครับ P R U S H H A I R brush hair brush hair นะครับ คือแปรงผมหวีผมนะครับ Make breakfast make breakfast M A K E B R E A K F A S T make breakfast ทำอาหารเช้านะครับ Have breakfast H A V E B R E A K F A S T have breakfast รับประทานอาหารเช้านะครับ Go to work go to work G O T O W O R K go to work ไปทำงานนะครับ Go to school G O T O S C H O O L go to school ไปโรงเรียนนะครับ ครับ ไปดูคำศัพท์ต่อไปนะครับ H A V E L E S S O N S have lesson have lesson คือเรียนนะครับ Read a book read a book R E A D A B O O K read a book อ่านหนังสือนะครับ Play game play game นะครับ P L A Y G A M E S play game คือเล่นเกมนะครับ Go to bed go to bed G O T O B E D go to bed เข้านอนนะครับ Sleep S E S L E E P sleep นอนหลับนะครับ Do exercise do exercise D O E X E R C I S E S do exercise ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ Listen to music listen to music L I S T E N T O M U S I C listen to music ก็คือการฟังเพลงนะครับ Ride a bicycle ride a bicycle R I D E A B I C Y C L C ride a bicycle ก็คือการปั่นจักรยานนั่นเองนะครับ Do homework do homework D O H O M E W O R K do homework ก็คือการทำการบ้านนั่นเองนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแบบฝึกหัดโดยให้เอาคำจากด้านบนมาใส่ให้ตรงกับภาพด้านล่างนะคะ โดยมีคำว่า reading go swimming collect stamp sure the net play football cooking pen fusion watch the pan watch TV singing listen to music go fishing do yoga go shopping play the piano write a letter talk a friend play the guitar play a pen และ play game ค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะคือมีเด็กผู้หญิงมาเล่นอยู่หน้าคอมค่ะ จะเป็นการเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอบข้อ D ค่ะ Sure the net รูปที่สองนะคะ มีเด็กผู้ชายไปตกเบ็ดที่ริมทะเลค่ะ โดยเอาคำตอบไปใส่นะคะ คือตอบก็ L ค่ะ go fishing ข้อ 3 นะคะ คือการเป็นรูปการเล่นเปียโนค่ะ ก็เลยเอาตัวข้อ O มาใส่ค่ะ play the piano ข้อ 4 นะคะ มีเด็กผู้หญิงกำลังเล่นท่าโยคะอยู่ค่ะ รูปภาพที่ 1 นะคะ มีเด็กผู้หญิงกำลังเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ค่ะ หรือว่าในภาพมีคำว่า Google นะคะ ก็เลยตอบข้อ D ค่ะ Sure the net แปลว่าท่องเน็ตค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ มีเด็กผู้ชายอยู่ในเรือค่ะ แล้วก็ไปที่ทะเลนะคะ ก็เลยตอบข้อ L ค่ะ Go fishing ไปตกปลานะคะ ข้อ 3 มีเด็กผู้หญิงกำลังเล่นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีนั้นก็คือเปียโนค่ะ ก็เลยตอบข้อ O นะคะ Play the piano คือการเล่นเปียโนค่ะ ข้อ 4 นะคะจะมี ผู้ประมาณวัยรุ่นนะคะกำลังเล่นโยคะค่ะ ก็เลยตอบข้อ M นะคะ ดูโยคะ ข้อ 5 มีเด็กผู้ชายกำลังเล่นน้ำหรือว่าว่ายน้ำนะคะ ก็เลยตอบข้อ B ค่ะ Go swimming ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 6 นะคะ มีเด็กผู้ชายนะคะกำลังวาดรูปค่ะ ก็เลยเอา ข้อ G มาตอบนะคะ Play a picture แปลว่าการวาดรูปค่ะ ข้อ 7 คือการถือโทรศัพท์ในการเล่นเกมนะคะ ก็เลยตอบข้อ T ค่ะ Play game ต่อไปก็ข้อ 8 กันเลยนะคะ ข้อ 8 มีเด็กผู้หญิงกำลังหันหลังให้ค่ะ ในจอนะคะจะเป็นคำว่าการ์ตูนค่ะ ก็เลยว่าดูโทรทัศน์ตอบข้อ I ค่ะ Watch TV ต่อไปก็จะเป็นข้อ 9 นะคะ น่าจะเป็นคุณแม่ค่ะทำอาหารอยู่ในครัวนะคะ ก็เลยตอบข้อ F ค่ะ Cooking ต่อไปก็จะเป็นรูปที่ 10 นะคะ คาดว่าน่าจะเขียนจดหมายนะคะ ก็เลยตอบข้อ P ค่ะ Write a letter ข้อ 11 นะคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นหนังสือ คือการอ่านหนังสือนะคะ ก็เลยตอบข้อ A ค่ะ A reading ข้อ 12 นะคะ จะมีเด็กผู้หญิงกำลังถือไมค์อยู่ค่ะ แน่นอนค่ะว่าน่าจะเป็นการร้องเพลงนะคะ ก็เลยตอบข้อ J ค่ะ singing ข้อ 13 นะคะ อันนี้คือ เด็กผู้ชายค่ะ น่าฟังเพลง ก็เลยตอบข้อ K ค่ะ listen to music ข้อ 14 นะคะ คือมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังถือกีตาร์ค่ะ การเล่นกีตาร์นะคะ ตอบข้อ R ค่ะ play the guitar ต่อไปก็จะเป็นข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดนี้เลยนะคะ มีเด็กผู้ชายกำลังเตะบอลอยู่ค่ะ ตอบข้อ E นะคะ play football ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดของบทนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ